อืม โอ้ย เดี๋ยว ห่างหายจากเกมแปลกไปได้ นานประมาณหนึ่ง กลับมาอีกแล้วครับในเกมของ Slot Waste เกมแปลกครับผม ถ้าใครที่เห็นตรงหน้าปกเนี่ยน่าจะเข้าใจได้ว่า ไม่ใช่ดิ น่าจะไม่เข้าใจด้วยว่ามันคืออะไร เพราะงั้นเนี่ย นั่นเลยฮะ เสน่ห์ของช่องเรา เราจะมาเข้าเราจะมาไม่เข้าใจไปด้วยกันฮะ แล้วมันเริ่มยังไงเนี่ย โอเคอ้าว โอเค เอ้ย เริ่มเลยเหรอ ไม่มีหน้า setting อะไรทั้งนั้นฮะ เปิดมาเริ่มเลย What the heck อะไรอะเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ เข้าหัว เปิดมาเริ่มเลย ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะฮะ อันนี้เก็บเหล็ก เหล็กก้อนหรือว่าสักอย่างหนึ่งให้เข้าหัวจากตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่กะกลางแขนอยู่ เต็มตอนไหนวะเนี่ย อ๋ออ๋อ ใจเย็นดิ เอาเร็วไปไหนเนี่ย มันดูเหมือนจะไม่เต็มง่ายๆเลยฮะ แล้วเราคือเป็นหน้าหมูเหรอ หน้าหมู หน้าหมู โอเคเต็ม หมูตัวอะไรวะหมูหรือช้างวะ อุ้ยแหลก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  เฮลนะ แม่ว่าแต่เฮกแล้วก็พาไปต่อปะ ดึงขึ้น อ่า อ่า <laughs> อ่า วิแหลก What the heck อันนั้นตัวอะไรข้างล่างอ่ะ หมูเหรอ เอ้ยไม่ใช่หมูอะไรว่าวัว อ๋อ สามารถที่จะ ผ่ามันได้ อุ้ย อุ้ย ไม่ อุ้ยจอยจอย อู้ อู้ ตายเลย ผมมาทำอย่างนี้ใช่ไหมวะ อุ้ยน่าสงสาร อดอาหาร แห้งเหี่ยว อู้ดูดิ ไม่เหมือนกับว่าจะเป็น อะไรวะเหมือนเราปล่อยเหล็กร้อนลงไปเหรอ เหมือนเมื่อกี้จะเป็นก้อนเหล็กแล้วเราปล่อยเหล็กร้อนลงไปแล้วมันแข็ง เอ๊ะ หรือ หรือยังไง โอ้โอเค ทำอะไรอยู่เนี่ย ตายเลย วิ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  โอ้โห แล้วดันลงไปข้างล่างอีกฮะ เอาทำทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ ไม่นะ เจ้าวัว เอื้อ ไอ้ข้างบนหัวนี่อุ้ย กูว่าแล้วทำไมมันดูเหมือนเนื้อแปลกๆเชี่ย อะไรอ่ะ ต้องการ อุ้ย โอเค สามารถเลื่อนได้ กดดีเพื่อเลื่อน โอ้เช่โอ้โอ้ เป็นรูปปั้นปะ ดูไม่รู้เรื่องว่ะ เหมือนกระดูกหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย ทำอะไรต่อฮะ อ่า อ๋อ ตะไบมันเลื่อย เออเออ เลื่อยผงกระดูกเหรอ มันคือเหมือนคล้ายๆกระดูกสันหลังหรือว่าสักอย่างเลยอะสยองยังวะ โอเคฮะ ถ้าเรา แบบนี้เร็วกว่ากันวะ แบบรัวๆหรือว่าแบบแบบเส้นใหญ่ แบบรัวๆได้เร็วกว่านะ ปับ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  เชี่ยแล้วมึงจะเสร็จตอนไหนเดี๋ยวกูเมื่อยเมื่อยเมื่อยมือนะเพื่อน โอ้โหต้องกดอย่างเงี้ยต้องกดมันจะหมดเลยเหรอ อ่ะอ่ะเออ เอาไปทำอะไรวะเฮ้ย มันเหมือนข้างล่างจะเป็นเศษอะไรสักอย่างหนึ่งจะบอกด้วยว่ามันมัน ขูดแล้วก็ กองทองอะไรประมาณเนี้ย กองทองอ่ะคุณรู้จักไหมไม่ไม่ใช่กองทองแต่เป็นกรองกรองทอง ยิ่งพูดยิ่งงง เมื่อยมือจัดเมื่อกี้นี้ เฮ้ย นก มึงก็มาทำอะไรโรงงานกูวะ เอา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 ไอ้นี่ไอ้นี่เอาเอาเอา มากินของกูเฉย นกไม่ก็อยากให้หินนะเอาจริง จับมัน จับยังไงวะเฮ้ย หรือว่ามันจะยืนยืนยืนให้จับเลยเหรอเอ้ยอ้าวไม่โดน เอ้ยเออ โดนกูซะมึง <laughs> เชี่ยสยองว่ะกูจะทำอะไรนกวะเนี่ย แล้วเคยจับแค่นั้นมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นได้นะเพื่อนนะมึงก็แค่พับปีกอะ เฮ้ยชิบหายแล้ว กูเลยทำอะไรอะ ไม่ กูเลยจะบดมันเหรอ อ้าว เอ๊ะ อุ้ยบดหัว อี อู้ ตายเลย เฮียปลดกลายเป็นกลายเป็นตะกร้าเหรอ เป็นกล่อง Holy shit ความหมายลึกซึ้งมากเลยฮะ ก็คือการไปทำไปกินอะไรของคนอื่นเนี่ยนี่ก็จะเป็นบทลงโทษก็คือการโดนโดนบดหัวกลายเป็นกล่อง <laughs> ใช่ปะวะ ลึกซึ้งมากลึกซึ้งมากเฮ้ยกลับมาอีกแล้วไอ้หัวหมูเอ้ยอย่าบอกด้วยว่ากูจะเอาหัวหมูมาใส่หัวนกอ่ะ เฮ้ย พูดเล่นมึงเอาจริงเลยเหรอ อย่าบอกด้วยว่ามันก็อุ้ยเชี่ยมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วย อย่าบอกด้วยว่ามันจะมีชีวิตขึ้นมา ชิบหายแล้ว กระพริบตา โอ้ย เชี่ยของจริงว่ะแชท ของจริงว่ะแชท ไปแล้ว เออ สู่อิสรภาพ ทำไมต้องถ่ายตูดแม่กูรู้ด้วยเนี่ย อุ๊ย อะไรอะ แต่เฮล นั่นใครเหรอหรือว่าอะไร หน้าตูดมาก โอ้ โอ้ โอ้โห อะไรอ่ะ ผมทำอะไรวะ อ๋อต้องต้องตัดผลไม้ เก็บเกี่ยว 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 อืออืออือ โอ้ยอย่างงี้อย่างงี้ไม่ทันว่ะต้องเป็นปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ทันโอ้ยโอ้โหเกือบไม่ได้เกือบไม่ได้ ไม่มันได้แต่เป็นลูกเล็กอ่ะเขาจะเอาไหมเนี่ย เฮ้ย เร็วไปไหนเนี่ยอืออือ อืออุ้ยอุ้ยเอาหมดเอาพอแล้วเหรอ แล้วก็จะเบิดขึ้นมาเป็นน้ำ ใช่ไหม อะไรอะ เครื่องบดแน่ๆเลย มีเป็นคล้ายคราบอยู่ฮะ เอ๊ะ ใช่เครื่องบดจริงๆด้วย น้ำผลไม้จากผลไม้หน้าตูด บดยังไงเอ่ย โอ้เอาเอาแค่ผลเดียวเหรอกูเก็บตั้งเยอะมึงเอาแค่ผลเดียวเนี่ยนะ อุ้ยเอาไม่ว่ะฮะลูกตั้งใหญ่บดมาได้แค่นั้นแหละนะ แสดงว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยฮะ อาจจะแบบสกัดแบบเข้มข้นหรือเปล่าวะเออ หัวใช่เว้ยนี่มันคือไซรัปเลยนะเนี่ย เป็นหัวเชื้อ แค่หยดเดียวกับน้ำโซดาอีกประมาณสิบขวดคุณก็จะได้น้ำหวานที่รสชาติไม่ตกเลยที่โทริโกะ หน้าดูหน้าคนให้ดิดูหน้าเจ้าของผลงานดิมันดูมันดูเศร้ามากเลยอะ โอ้โห ฮะ ไม่เอาอุ้ย What the hell นั่นคือคนที่จะกินใช่ไหม ลูกหมา ลูกหมาจริงด้วย หมาพันขาสั้นมันคือพันอะไรวะลืม ผมว่ามันจะไปเดินมันจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่เดินไปกินแต่มันจะเดินไปลงลงไปจุ่มเว้ย มันจะเดินตกลงไปเลย ดูหมาน้อยเดินอ่ะหมาน้อยแบบ ขนไม่มี เหมือนหมาน้อยที่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำมันยังอยู่ในครรภ์อยู่อ่ะ มันจะไม่กินเว้ยมันจะลงไปจุ่มเลยเว้ยเชื่อผมดิ เฮ้ยกินว่ะ เฮ้ย เอากิน อุ้ยน้ำมันสลัดเข้มข้นเลยนะ เบาหวานนะเพื่อน น้ำตาลน่ะ กินไม่หมดอีก เอ๊ะ กูคั้นได้ตั้งเยอะ นี่กูกำลังดูอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนหม้อทอดเอ้ยไม่ใช่เป็นหลุม นอนใช่ไหม อ๋อเดาไม่ผิดเลยฮะ แล้วก็จะโดนบด วัด เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีตัวเล็กๆอยู่ในนั้นอย่าบอกว่านั่นนั่นคือลูกหมาอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ฮะกบ กบหน้าคน กบหน้าตูด ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ เราต้องดูเลยฮะตอนนี้ เริ่มดูไปดูมาเหมือนเริ่มหลอน เริ่มถามกับตัวเองว่ากูกำลังดูอะไรอยู่ โอ๊ะ มันคือโรงงานอะไรสักอย่างโรงงานอะไรวะเนี่ยมึงเก็บเกี่ยวอะไรอะ โอ้โห เออเฮก มีกบที่คายลูกโอ๊กออกมาทุกครั้งที่มันพองเหรอไม่เหมือนลูกโอ๊กเหมือนลูกอะไรที่อย่างหนึ่งอะผมจำไม่ได้อะ วอลนัทป่ะสักอย่าง ที่มันต้องทุบกิน เออ ไหน ใครจะให้พี่อีกไหม เออเอ้ยผิด เออเออ เออ เอามาไปเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดีมากดีมากดีมากเลยทุกคนทำงานได้ดีกันมากเลยนะ โอ้โหไม่ทัน อย่าบอกนะว่ากูต้องไปทุบไอ้ลูกวอลนัทข้างล่างอีกอะ กบที่มีหน้าเป็นคนมีมือเป็นคนมีเท้าเป็นคนแดง โอเคกูว่าใช่กูต้องทุบมันอีกแน่เลยใช่ไหมเนี่ย อ่ามันก็จะไหลมาตรงนี้แล้วก็ไปลงล็อกเหรอ อืม อืม เอา ไม่เห็นจะลงสักลูกเลยอ๋อต้องเอียง เค เพลินใช้ได้แล้วเนี่ย โอเค ตัวนั้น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  ตรักตรักตุตรักตรักตุตรักตรักตุตาตาตาโอเคลูกเดียวเยี่ยม เป็นโรงงานที่ใช้พื้นที่ที่สิ้นเปลืองมากเลยฮะ อาจจะมีมูลค่าแพงหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงกล่องโอ้โหได้เอามาใช้สักทีเอามาทำอะไรวะ มาเก็บลูกวานัท เหรอ คีบขึ้นมา แต่ถามหาเหตุผลในการเล่นเกมนี้นะทุกคน ถ้าคุณคิดขึ้นมาว่ามันคืออะไรสักทีหนึ่งเนี่ย ก็คือคุณจะแฮงก์ทันทีเลยเว้ย เพราะว่าเกมนี้มันดักคุณไว้แล้ว แต้ม พลังจากลูกวอลนัท และก็ผลไม้หน้าตูด เออ มันทำอะไรอะ โอ้แสบตา ไม่ไอ จะบอกว่านี่มันคือจะให้พลังงานของโรงงานเนี่ย นี่มันคือพลังงานแบบ unlimited หรือเปล่าวะ โอ้โหตาจะบอด พลังงานมาแล้วฮะ พลังงานมาแล้ว เฮ้ย กลายเป็นนกตัวเดิม แล้วมันก็จะบินออกไปแล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็มากิน เศษผงกระดูกแล้วก็โดนตัดหัวแล้วก็โดนเอาไอ้ไอ้นั่นใส่ ป่ะ การรวมร่างอะไรกันนี่ กล่องหนึ่งกล่องกับเอ่อผลไม้หน้าตูด ทำการบูชายันระหว่างวอลนัทประมาณกี่ลูกอ่ะ เอาไปเลี้ยงแหละ แล้วก็ขึ้นมาใหม่เป็นเก็บทิ้งใช่ไหมแล้วก็รอรอกระบวนการต่อไปเหมือนเดิมเป็นการวนลูปสินะ สุดท้ายเกมจะไปจบที่ตอนแรกที่เรา เก็บลูกสิบลูก ไม่ใช่วะอะไรวะเนี่ย หัวคนหัวเด็ก หืม โอ้ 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 สยองกว่าที่คิด แครอทหน้าคนหรือว่าหนอนหน้าคนวิขอเป็นแครอทได้ไหมอย่างน้อยก็สยองน้อยกว่า เออ เอาบทอีกแล้วเหรอ ว้าว ว้าวเฮ้ย บทแน่ๆเลยอ่ะ นั่นไง ตัดเอ๊ะ ผมนึกว่ามันจะมันมันมัน อ้าว นึกว่าจะบด ตัดเอาแต่หัวด้วยส่วนข้างล่างที่มีหน้าไม่เอาเพราะว่าหนูหัวน่าจะมีแบบมันสมองอะไรแบบนี้น่าจะอร่อยกว่าป่ะ แล้วก็คราวนี้น่าจะเป็นการอัดบีบรูปเอ้ย อุ้ยเอาเยอะเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่เออผมก็ว่าอยู่ ไอ้ดิมึงทิ้งหน้าไปฮะ ส่วนหัวโอส่วนที่อร่อยที่สุดสินะ ได้ได้พิมพ์หนึ่งป่ะ มันมีสามพิมพ์อ้าวหมดแล้วเหรออ๋อไม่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  โอเค เฮ้ยมันมีมากกว่าสามพินว่ะ ทิ้งไปฮะ เอาสุดท้ายแล้วป่ะ ไม่น่าจะมีเยอะขนาดนั้นเนาะ อ่า คราวนี้เราจะมีบทอัดอัดเข้าพิมพ์ป่ะเป็นพิมพ์เป็นรูปอะไรวะอย่าบอกว่าเป็นรูปหน้าคนอีกแล้วอะ ไอพิมพ์ที่มันรองอยู่ตรงเนี้ย อืม อืมใช่จริงด้วยฮะ บีบทีละสามไม่ว่ะทีเดียวเลยเหรอ เสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์กำลังลง อ่าบีบทีเดียวหมดเลย ป๊าบ ออกมาเป็นโอ้โห ทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมัน เชื่อมั่นในขั้นตอนฮะ แล้วคุณจะ เซอร์ไพรส์ เอ๊ะ อย่าบอกด้วยว่ามันจะกลับไปไปปั้นเป็นรูปหน้าคนตอนแรก ที่มันมีงวงหรือเปล่า เหมือนมันกำลังจะเริ่มขั้นตอนใหม่ฮะตอนนี้ผมว่านะ กำลังจะวนกลับไปเริ่มขั้นตอนใหม่ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮียอมองกัสเหรอ โมกุส ม้าเอ๊ะ เหมือนเป็นม้าที่มีสี่เท้า หรือว่าคนไม่น่าจะใช่คนนะคนไม่มีไม่ไม่มีแขนเอ้ยหรือเอ้ยเอ๊ะฮะ หนอนไม่ใช่หอยทาก ม้าแหละ ม้าเอ๊ะมันมีม้าด้วยเหรอวะ อืม ของแท้เลยฮะชัดเจน horse กิน กินแล้วขี้ออกมาปะ ผมว่ามันกินแล้วมันจะขี้ออกมาเว้ยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง โหกูเดาได้เลยเนี่ย มันจะเข้าไปทำกระบวนการที่อย่างในท้องมันแล้วก็ขี้ออกมา แบบรวดเร็วฮะ รูตูดชัดเจนมาก มีการแบบมารอรับด้วยเหรอ โอ้ย โอ้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย เอ้า ต้องดูต้องดูต้องดู เอ้า เฮ้ย จะรู้ได้ไงว่ามันจะไปลงตรงไหนวะเอ้าโอ้โห นี่ทำไมเนี่ย โอเค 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 สีดำคือข้างหน้าไม่ใช่สีดำคือข้างหลัง เอา โอเคผมต้องใช้สมาธินะฮะสมาธิกว่าจะสั้นเกินไป อ่ะ โอเค โอเค บางทีเงามันกบนะมันที่ผมเห็นเป็นสีดำตอนแรก เออไอเงาตรงข้างบนอ่ะเสร็จแล้ว เหมือนเหมือนกล่องเอาไปหลอมเหล็กเลยอะ สี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็มีข้างบน เป็นคล้ายๆแบบ ฮะ The hell The hell
Time has made a change since my childhood days.
ขี้ม้า รวมกันออกมาเป็น ก้อนอะไรไม่รู้ที่ร้องเพลงได้
Friends have gone away. Some I never more in this life will see.
Holy shit
Time has made a change in me.
โอ้
Time has made
What the heck
in the old home place. Time has made a change in each smiling face, and I know my friends can plainly see. Time has made a change in me.
Damn ไพเราะมากฮะ ทำอะไรอะ นั่นไงกูว่าแล้ว ทุกอย่างมาวนกลับมาที่เดิม แล้วก็จะโดนหยิบขึ้นไปใช่ไหม เอ๊ะกดอะไรได้ไหมไม่ไม่ได้กดอะไรไม่ได้ มีมันแอะแฮ อุ้ยทำงานกันเป็นทีม เอาหางสอดเข้าไปในหัว จับแล้วก็จะบินขึ้นไป ผมต้องกดอะไรไม่วะ โอ้โหยังยังให้กูดูอีกเหรอโอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเถอะเลี้ยวเถอะ กลับมาที่เดิม มันกลับมาที่เดิมใช่ไหม อ๋อเหมือนบินให้ดูแบบ ทุกกระบวนการที่เราเคยผ่านมาเมื่อกี้เห็น จะเป็นร่างของไอ้ วัว นอนเรียงอยู่ฮะ ตรงเมื่อกี้นี่เป็นตรงตีกบปะ ที่มีอะไรยื่นออกมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นตรงตรงอะไรวะ ตรงอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือกูกำลังจะวนกลับไปที่เดิมใช่ไหม แล้วก็หยอดหินเข้าหัวเหมือนเดิม เฮ้ยอะไรอ่ะข้างล่างอ่ะ อ๋อนั่นไงโอ้โหจำไม่ได้ โอ้ของแท้เลย ตัวงานนี้แม่งทำงานที่มีที่สิ้นสุดแล้วกูได้อะไรวะสุดท้ายแล้วอะทำมาทั้งหมดเหมือนมันกลับมาเป็นกระบวนการเดิมเลยอะ มันมีอะไรที่เป็น profit ออกไปจากของพวกนี้ปะ ไม่เห็นจะมีเลย ก็เป็นคนหน้าหัวแอปเปิลที่กลางมือสองข้างแล้วก็มีขาไม่มี มีหางไม่ได้คล้าย โอเคขอบคุณมากฮะขอบคุณที่มาส่งนะพี่เจอกันครับ เรียบร้อย แล้วก็วนออกออกนอกเกมสินะ โอ้โห เหมือน time loop เป๊ะ เหมือนพวกคลิปที่ผมดูตาม short video YouTube หรือว่า Instagram เลยอะที่มันจะวน loop ไปเรื่อย แต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชันที่มันนานนิดหน่อยแล้วก็เราสามารถที่จะ interact กับมันได้ และสุดท้ายก็จบเลยฮะกับ Slot Waste ไอ้คำว่า waste นี่มันเป็นตรงตัวแบบว่าแบบสิ้นเปลืองอะไรพวกนี้เลยป่ะเพราะมันก็ดูเป็นอย่างนั้นจริงนะถ้าผมกดเริ่มเริ่มใหม่ปุ๊บ นั่นไงไม่กลับไปที่เดิม เป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุดฮะ ก็โอเค ถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับวันนี้กับเกมแปลกๆของเราที่ผมไปเจอมา ซึ่ง ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะ แปลกจริง ไม่รู้ว่าการเล่นอะไรอยู่เลย สำหรับคนที่อยากลองก็ดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะ แต่ว่าเกมมันจะมีแค่นี้แหละ อืม ไปลองเล่นกันดูได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ อย่าสงสัยในขั้นตอน เพราะแม่งของจริง
Wake up in the morning like shit, I don't wanna get up. Keep that chin up, I've been running low for a minute. Don't know if it helps or not, but I'm already in it. Don't pray for me, I'm a lost cause. I might just fall apart, I might just never manage. Shuffling those gosh darn cards.